ง่วงนอนทานกาแฟก่อน มาค่ะ lifestyle by somsa lifestyle by somsa จะมา จะมาออก อ่า ดี ไอ วาย รองเท้า รองเท้าเพื่อใส่ เพื่อใส่ใน ในบ้านนะคะ ใส่ในบ้านในร้านของซังซ่านี่แหละ ไว้ใส่สวม อ่า กันเปื้อนหรือรอยเท้าแตกอะค่ะ แบบว่า เวลาเราเหยียบพื้นมากๆอะ ส้นเรามันจะ มันจะอะไรนะเขาเรียกอะ มันเป็นแข็งๆอะค่ะ เขาเรียกว่าเท้าด้านเหรอคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทีนี้ซังซ่าจะมาพา ดี ไอ วาย นะคะ ว่าซังซ่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้คือแผ่น แผ่นเมน อ่า แผ่นอะไรนะ แผ่น แผ่นพลาสติกนี่ค่ะ นี่คือแผ่นนี้นะคะ แล้วซังซ่าก็ตัด ตัดโดยการเอาอันเนี้ย คือไซส์ของใครของมันนะคะ อันนี้ซังซ่าทำไซส์ของซังซ่านะ เนี่ย เห็นไหมคะ ทาบ แล้วก็ใช้ชอล์กขีด ใช้ไอ้ อะไรนะ หมึกซึมอ่ะ มา มาขีดให้เป็นรูปเท้าเราก่อนค่ะ ทีนี้พอ พอเรา พอเราจะตัดเป็นรูปรองเท้านะคะ ใช่ เท้าเราอยู่ประมาณนั้นก็จริง แต่ทีนี้เราต้องก่อนจะตัดเราเหลือไว้ อ่า ไว้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ซังซ่าตัด ตัดไว้นิ้ว นิ้ว นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ให้เหลือนิ้วครึ่งนะคะ
ฟาดปากเอาไว้เนี่ยอย่าฟาดเนี่ยมั้ง
เนี่ย เอาไว้นิ้วครึ่งนะคะ เนี่ย ขีด เนี่ย ทีนี้ก็จะ ซังซ่าจะ ดี ไอ วาย แผ่นนี้จะกันน้ำนะคะ แผ่นนี้จะกันน้ำ ซังซ่าเอาแผ่นนี้กันน้ำ เนี่ยค่ะ มาค่ะ ซังซ่าจะพา ดี ไอ วาย รองเท้าใส่เล่นนะคะ บึ๊บ นี่ อันนี้คือ นะคะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ บึ๊บ ทับกันสาม สามชั้น เนี่ยค่ะ แผ่นนี้ แผ่นนี้ นะคะ มา เย็บแล้วนะคะ กลับออกมานะคะทีเนี้ยนะคะ กลับออกมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ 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 อันนี้เท้าของช่างซ่านะคะ สอดตัวนี้ลงไปนะคะ จากเศษวัสดุที่เรามีนะคะ ผ้ายีนที่เข้ามาตัดขานะคะ เห็นไหมคะ เอาไว้ใส่ใส่ในบ้านนะคะ แผ่นข้างล่างช่างซ่าเอาแผ่นกันน้ำ อันนี้เอาเศษผ้ายีนที่ที่ลูกค้ามาตัดขานะคะ แล้วทีนี้เราก็เย็บเย็บตะเข็บนะคะ ทีเนี้ย ดี ไอ วาย ไว้ใส่ไว้ใส่เดินในร้านนะคะ เย็บ เย็บท้าย ก็เป็นรองเท้าแล้วเห็นไหมคะ เย็บซ้ำอีกค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือ เป็นรองเท้าที่ เอ่อเย็บไว้ในร้านค่ะ ซักซ่าเย็บไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ อันนี้คือตัวเทสนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยซักซ่าได้รองเท้า ดี ไอ วาย ง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ เราเย็บจากด้านด้านในก่อนแล้วกลับออกมานะคะ อันนี้แผ่นกันน้ำ อันนี้เป็นเศษยีนค่ะ ซักซ่าจะใส่นะคะ มา เรียบร้อยเห็นไหมคะ ซักซ่าได้อ่ารองเท้าใส่ในบ้านนะคะ คู่นี้ได้แล้ว เนี่ยค่ะ ใส่พอดีใหญ่หน่อยนึงนะคะ นี่คืองาน ดี ไอ วาย ของช่างซ่านะคะ ได้เอาไว้ใส่เล่นหรือใส่ในบ้านนะคะ กัน กันอ่าส้นเท้าแตกหรือว่ากันเปื้อนนะคะ ในห้องครัวในที่นอนก็ได้ค่ะ ใช้ผ้าอื่นก็ได้ อันนี้ช่างซ่าทำเป็นแนวทาง how to ให้ให้ดูนะคะ ว่าเราก็ ดี ไอ วาย จากเศษที่เหลือใช้นั่นแหละค่ะ อย่างอ่าแผ่นชีทนั่นก็เอามาจากที่ว่าเอามาตัดแบบลูกค้ามันเหลือ เศษยีนเขาก็มาตัด ตัดขาผ้ากางเกงขายาวมาตัดขาสั้นอย่างเงี้ย แล้วเศษผ้าที่เหลือช่างซ่าก็มา ดี ไอ วาย อะค่ะ ขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมล่ะคะเอ่อตัดตัดเอ่อเป็นรูปเท้าก็จริงแต่เวลาตัดจริงให้ห่างจากขอบที่เราตัดอ่าเอาเอาหุ่นรองเท้าเรามาใส่ห่างประมาณนิ้วครึ่งนะคะทำให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่รอบวงอ่ะนิ้วครึ่ง เพราะว่าเย็บมาก็จะ จะไม่รัดมากจะพอดีค่ะ แล้วก็ใหญ่กว่าเท้าเราหน่อยนึงนะคะ ขั้นตอนวิธีเย็บอะค่ะ อ่าที่เป็นวงน่ะคือคือรูปรองเท้าเราก็จริงแต่เวลาเราตัดเอาเป็นแบบแล้วให้ห่างนิ้วครึ่งนะคะ ง่ายๆนะคะ ได้แล้วเนี่ยรองเท้า แล้วก็จะเย็บเข้าไปใช้ในบ้านด้วยในสวนเดินสวนด้วย แต่ข้างล่างทั้งซ่าเอาเป็นผ้าที่ไม่ซับน้ำผ้าที่เป็นคลุมพลาสติกอะค่ะ เอาไว้ใส่เวลาเราไปโดนน้ำโดนอะไรก็จะไม่เปียกไม่ไม่เปียก เพราะว่าช่างซ่าใช้ ผ้าเศษที่กันน้ำอะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip นะคะ